สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์ คลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่น้องทุกท่านไปรับชมเกมการเล่นหมากรุกไทยของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบปะทะกับท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่ หรือม้าซ้ายอันธพาลนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากแดง อาจารย์เบิ้มบางใหญ่จะเป็นหมากขาว โดยในเกมนี้จะกำหนดให้ทั้งสองท่านสู้กันในรูปหมากของม้าโยงซ้ายนะครับผม ห้ามเป็นม้าโยงขวาห้ามเป็นม้าเทียมนะครับ ดังนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชื่นชอบม้าโยงซ้าย ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับผม เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์เบิ้มปูเบี้ยคอสิบ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยฉอห้า อาจารย์เบิ้มพัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าซ้าย อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอห้า คุมพื้นที่ตรงกลาง อาจารย์เบิ้มพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นไปเป็นม้าโยงซ้าย อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าซ้าย อาจารย์เบิ้มปูเบี้ยชอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอเจ็ด อาจารย์เบิ้มพัฒนาโคนขึ้นชอสอง อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาในตำแหน่งโคนขุนพล อาจารย์เบิ้มทำโคนแยกร่าง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาจอเจ็ด อาจารย์เบิ้มพัฒนาโคนขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอเจ็ด การพัฒนาตัวหมากทำให้ตัวหมากมีความพร้อมนะครับ มีประสิทธิภาพในการใช้งาน อาจารย์เบิ้มปูเบี้ยคู่ริมต้องการบุกทางด้านปีกขวาของตนเอง อาจารย์นกกระจิบช่วงชิงพื้นที่ตรงกลางด้วยการปูเบี้ยงอห้า เป็นม้าซ้ายปูสามเบี้ย อาจารย์เบิ้มหลบเรือมาที่ชอหนึ่ง เตรียมส่งเบี้ยขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้น อาจารย์เบิ้มไม่รอช้าบุกทันทีด้วยการส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ย อาจารย์เบิ้มกินตอบเป็นเบี้ยสูงสะกดทับ อาจารย์นกกระจิบหลบม้าออกมาริมข้าง อาจารย์เบิ้มปูเบี้ยชอสี่ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบชิงเบี้ยสูงที่จอสี่ อาจารย์เบิ้มตอบโต้อาจารย์นกกระจิบด้วยการกินเบี้ยที่งอห้าไล่โคน อาจารย์นกกระจิบมีสองทางเลือกจะใช้เบี้ยขึ้นมากินหรือจะใช้โคนกิน ถ้าใช้เบี้ยกิน เบี้ยตัวนี้นะครับจะปิดทางของโคนนะครับผม ดังนั้นการเลือกใช้ตัวหมากในการกินสำคัญมาก อาจารย์นกกระจิบจึงเลือกใช้โคนกิน อาจารย์เบิ้มตัดสินใจกินแลกเบี้ยที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามากิน อาจารย์เบิ้มนำม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน อาจารย์เบิ้มปักโคนไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไป อาจารย์เบิ้มโยกม้าขึ้นไปทางซ้ายโจมตีเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอหก จะใช้โคนตัวนี้บุก พื้นที่ตรงกลางนะครับ อาจารย์เบิ้มนำม้ากินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปักโคนไล่ม้า อาจารย์เบิ้มถอยม้ากลับมาเป็นม้าซ้าย อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอเจ็ด อาจารย์เบิ้มนำโคนขึ้นงอสาม อาจารย์นกกระจิบนำม้า มาคร่อมโคนและเบี้ย อาจารย์เบิ้มนำขุนขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์เบิ้มนำเม็ดไปปิด อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเม็ดของอาจารย์เบิ้มนะครับเป็นจุดอ่อนโคนเป็นจุดอ่อนจึงนำเรือมากดที่งอแปด อาจารย์เบิ้มเห็นว่าเรือลำนี้ของอาจารย์นกกระจิบยืนอันตรายนะครับจึงนำเรือไปแลก อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยครับหลบเรือมาที่ตาฉอสอง จังหวะนี้อาจารย์เบิ้มตัดสินใจถอยโคนลงมา เมื่ออาจารย์เบิ้มถอยอาจารย์นกกระจิบนำโคนปักษาวายุบุกเข้ามา อาจารย์เบิ้มถอยขุนมาตั้งรับ ยอมอยู่ตากดนะครับเตรียมที่จะเดินขุนมาจับกินเรือ อาจารย์นกกระจิบปักโคนเข้ามาบุก อาจารย์เบิ้มขยับขุนติดกินเรือ ในจังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดตามไปด้วยนะครับเป็นจังหวะที่สำคัญมากของเกมนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับถูกไล่กินเรือเรือจะหนีไปทางไหนนะครับผม ถ้าอาจารย์นกกระจิบแก้ไม่ถูกจะเสียเปรียบเลยนะครับ มาดูว่าสิ่งที่พี่น้องทุกท่านได้คิดไว้จะตรงกับอาจารย์นกกระจิบหรือไม่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเรือกินตัดโคนรุก อาจารย์เบิ้มถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเม็ดรุก อาจารย์เบิ้มหลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดกินเบี้ยเตรียมถอยโคนกินเบี้ยรุก อาจารย์เบิ้มถอยโคนมาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินเบี้ยรุก อาจารย์เบิ้มหลบขุนลงมาที่จอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยไล่เรือ อาจารย์เบิ้มตอบโต้ด้วยการนำคนไปไล่เรือ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมากดกินม้า จะเห็นว่าอาจารย์เบิ้มนะครับติดจังหวะที่จะเสียเรือนะครับผมและถูกโจมตีม้า จึงตัดสินใจยอมแพ้ในตานี้ครับผม เป็นอาจารย์นกกระจิบนะครับที่ชนะอาจารย์เบิ้มบางใหญ่ไปได้ ในศึกของม้าซ้ายสู้กับม้าซ้ายนะครับ โดยท่านอาจารย์เบิ้มนะครับท่านมีอายุ แปดสิบ ปีแล้วนะครับเป็นสุดยอดเซียนมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในยุคขุนทองคำในรุ่นของอาจารย์เซียนป่องนะครับผม ขอให้ท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับได้เล่นหมากรุกไทยให้กับพวกเราได้รับชมไปนานๆนะครับผมและขอให้ท่านอาจารย์นกกระจิบหมากแดงนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม และมีเกมที่เด็ดๆมาให้พวกเราได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพงษ์นะครับ ครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่ท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ